ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่สุคนครับมาพ้อกับบ่าวสงกรานต์อีกแล้วครับ <coughs> มื้อนี้นะครับผมก็มีข่าวมีข่าวมาแจ้งให้พี่น้องแรงงาน ไทยในแรงงานไทยอิสราเอลทราบนะครับเนาะ บางท่านก็อาจสิทราบแล้ว บางคนก็อาจสิบ่ทันได้ทราบยังบ่ทันได้รู้ นะครับบางนั่นหลายๆคนก็คงสิรู้แล้วล่ะเนาะเอามาบอกกับคนที่บ่ทันได้รู้ก็แล้วกันนะครับเนาะ คือตอนนี้นะครับตอนนี้ทางกรมแรงงานเพิ่นมีการเคลื่อนไหวแล้วเด้อพี่น้อง เข้าไปเบิ่งในเพจ ที เอ ซี ที่มันเป็นรูปดอกกุหลาบสีขาวถ้าเกิดไปบ่มีเดี๋ยวผมสิขึ้นไว้ให้ เข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นมีการเคลื่อนไหวอิหยังเนาะ ซึ่งข่าวที่ผมสิมาแจ้งมื้อนี้นะครับก็เป็น ถือว่า สิเป็นข่าวดีก็ได้นะครับเป็นข่าวดีก็ได้ก็คือว่าเพิ่นให้กรอกแบบฟอร์มนะครับให้กรอกแบบฟอร์มว่าผู้ใดต้องการอยากสิกลับไปทำงานอยู่ประเทศอิสราเอล ก็ให้ไปกรอกนะครับ ซึ่งคนที่ไปกรอกก็คือมันสิมี มันสิมีเอ่อแรงงานเอ่อที่ว่าอพยพออกจาก ไอ้ สงครามนะครับภัยสงครามแล้วก็ แรงงานเอเจนซี่เอเจนซี่นี่คืออิหยังก็คือพวกแรงงานที่เพิ่นอินเตอร์วีซามานะครับอินเตอร์วีซากลับจากประเทศอิสราเอลแบบว่ากลับมาพักอิหยังจั่งซี้เนาะก็เข้าไปกรอกได้ แล้วก็อีก กลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือ แบบว่าคนที่ต้องการอยากกลับไปทำงานหมายถึงว่าครบ สัญญาห้าปีสามเดือนแล้วอยากกลับไปทำงานอิหยังประมาณนี้แหละครับ รายละเอียดอิหยังนี่ก็เข้าไปเบิ่งอยู่ ในเพจของ กรมแรงงานเอานะครับเพิ่นก็ลงรายละเอียดบอกรายละเอียด เราก็เฮ็ดตามขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกนั่นล่ะเพิ่นอธิบายไว้อย่างละเอียดก็ลองเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ ฟ้าวเข้าไปกรอกเด้อครับเพราะว่า มันเบิดเขตนะครับมันเบิดเขตแค่วันที่สิบห้าธันวานะครับ ฟ้าวเข้าไปกรอกไว้สำหรับคนที่อยากสิ เดินทางกลับไปทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ออกมาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับจั่งใดก็จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ